A&W, we're here with you.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ A&W รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องในโลกของคอนเทนต์ กับดิฉัน อัชรีค่ะ
และผมมังกี้ครับ คนเดียวในรายการนี้ที่เคยใช้ Canva ทำเมนูร้านข้าวซอย แล้วลูกค้าทักว่านี่เมนูหรือโปสเตอร์หาเสียง
<laughs> เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอยากรู้ Photoshop กับ Canva ยุคนี้อะไรเวิร์กกว่ากัน
ถ้าคุณเคยเปิด Photoshop แล้วร้อง เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้คือเวลาของคุณครับ
Photoshop คือเครื่องมือสำหรับงานออกแบบระดับมืออาชีพ มีความยืดหยุ่นสูง สามารถ retouch ปรับสี ทำคอลลาจหรือออกแบบภาพสิ่งพิมพ์ได้แบบละเอียดสุด
ใช่ครับ ละเอียดขนาดที่เปิดโปรแกรมครั้งแรก ผมนึกว่าโดนวางกับระเบิด ปุ่มเต็มไปหมดไม่กล้ากดอะไรเลย
ในขณะที่ Canva จะใช้งานง่ายกว่า เหมาะกับคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานการออกแบบมาก่อนค่ะ แค่ลากวางปรับข้อความใส่ภาพก็ได้งานแล้ว
ผมเคยใช้ Canva ทำสไลด์งาน present ลูกค้าชอบมากครับ งานออกมาดีแถมยังเร็วด้วย ถึงจะสั่งเช้าเอาเย็นก็ไม่หวั่น จับวางดึงวางดึงวางก็เสร็จแล้ว
<laughs> เร็วขนาดนั้นเชียว งั้น Photoshop ก็คงจะเหมาะสำหรับนักออกแบบมืออาชีพ หรือคนที่ต้องการควบคุมรายละเอียดของงานอย่างลึก เช่น การแต่งภาพสินค้า ออกแบบโฆษณา หรือสร้างโลโก้แบรนด์ที่ต้องการความละเอียด ความเนียบสูง
ก็ไม่เถียงนะ เพราะ Canva มันก็เหมาะกับคนที่ชอบความไว งานด่วน งบน้อย และไม่อยากงมหาวิธีใช้โปรแกรมเป็นวันๆจริง ๆ นั่นแหละ ก็อย่างเช่นพ่อค้าออนไลน์ที่ต้องโพสต์วันละ 10 10 รูปก่อนเที่ยงอะนะ
อ่านะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์คนละแบบค่ะ
เทียบดู Photoshop ก็คงเหมือนกล้องโปรที่ต้องรู้มุมรู้ค่าแสง แต่ Canva ก็คือมือถือที่เปิดกล้องแล้วหน้าใสอัตโนมัติ สะดวกจบ
ประมาณนั้นล่ะอ้ออีกเรื่องรายจ่าย Photoshop ต้องจ่ายเป็นรายเดือน เดือนละประมาณ 22.99 ดอลลาร์ จนถึง 54.99 ดอลลาร์ต่อเดือน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ ส่วน Canva มีแบบฟรีและแบบโปร ที่ต้องจ่ายรายปี โดยเฉลี่ยแล้วจะตกประมาณ 9.99 ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งถือว่าคุ้มสำหรับคนใช้งานประจำมาก
ผมใช้ Canva Pro แล้วรู้สึกเหมือนชีวิตง่ายขึ้น 20%เหมือนมีผู้ช่วยที่รู้ใจตลอดเวลา แต่ช่วยล้างจานไม่ได้อะนะ
<laughs> จริงๆ Canva ยังเหมาะกับการทำงานเป็นทีมด้วยนะคะ แชร์ไฟล์ แก้ไขร่วมกันได้แบบเรียลไทม์ไม่ต้องส่งไฟล์ไปมาให้วุ่นวายค่ะ
Photoshop ถ้าจะทำงานร่วมกันต้องแน่ใจว่าเพื่อนเราก็เปิด PSD ได้ ไม่งั้นคือเปิดมาดูได้แต่เลเยอร์กับความว่างเปล่าที่เหงาหงอยอะนะ
<laughs> โดยสรุป Photoshop เหมาะกับคนที่ต้องการงานคุณภาพสูงในเชิงเทคนิค ส่วน Canva เหมาะกับสร้างคอนเทนต์แบบไวๆ ใช้งานง่าย แชร์กันง่ายๆ
หรือพูดง่ายๆ คือ Photoshop คือเชฟโรงแรม 5 ดาว ส่วน Canva คือป้าขายอาหารตามสั่งที่รู้ใจเราเสมอ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ให้จะมาบ่อยแค่ไหนก็ได้
พอดูรวมๆแล้วเหมือนข้อดีทาง Canva จะนำนะ ถูก เร็ว ดี สะดวก
แต่มันไม่พรีเมียมนะ
แล้วก็การทำงานบนเน็ต ความเสี่ยงมันก็สูงด้วย อย่างเรื่องข้อมูลรั่ว หรือมีปัญหาด้านออนไลน์ ที่อยู่ดีๆ เน็ตก็หลุด ก็จะไม่สามารถเข้าไปทำตรงนั้นได้
ก็จริงไม่เถียง
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ใช้ตัวไหนอยู่ หรือมีเรื่องราวน่ารักน่ารักกับโปรแกรมไหน แชร์มาให้เรารู้ในคอมเมนต์ได้นะคะ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับผมคนเดิมที่ใช้ Canva ทำเรซูเม่แล้วลืมเปลี่ยนชื่อบริษัท
ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบค่ะ
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ
It's A and W, you know what to do. A and W, we're here with you.